สอง ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับทีมข่าวเซนโยนิวอีกสักวันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ทางภารกิจของทางโรงเรียนก็คือจะให้คุณครูนะครับได้มาช่วยกันกอบทรายนะครับ เพื่อไปถมบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยาของเรานะครับ ก็จะเห็นว่ามีคุณครูทั้ง มิสผู้หญิงแล้วก็อาจารย์ผู้ชายนะครับ มาช่วยกันขน ทรายในวันนี้นะครับ เป็นภารกิจของโรงเรียนของเรานะครับ ในการช่วยเหลือสังคมนะครับ นอกจากเราจะมีหน้าที่ในการสอนเด็กๆของเราแล้วนะครับ วันนี้เราจะมีหน้าที่ในการ นะครับช่วยสังคมนะครับ โดยเป็นจิตอาสาในการช่วยกอบทรายนะครับ ใส่กระสอบเพื่อไปถมบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ก็มีหลายโรงเรียนด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซนต์โยเซฟนครสวรรค์นะครับ ลาซานโชติรวีนะครับโพธิสารศึกษานะครับ ที่เห็นอยู่บริเวณข้างหน้าเรานี้ วันนี้ต้องให้เสร็จนะครับสำหรับกองทรายกองนี้นะครับ
เราจะไปใช้ที่ไหนครับเนี่ยกองทราย
กองทรายนี้ก็จะไปถมบริเวณริมแม่น้ำเจ้าพระยา ตั้งแต่บริเวณสะพานพิษณุโลกนะครับ มาจนถึงสะพานเดชาด้วยกันนะครับ นี้มิสกระท้อนนะครับ เป็นระยะทางประมาณห้ากิโล